3 1 แบบทดสอบชุดที่ 2 สังคมศึกษาป.3 1. พระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อวัฒนธรรมไทยซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนจากสิ่งต่างต่อไปนี้ ยกเว้นข้อใด 1. ความมีระเบียบวินัยและการตรงต่อเวลา 2. การทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ในตอนเช้า 3. การแสดงความเคารพผู้ใหญ่ด้วยการไหว้หรือกราบ 4. การสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมเช่นการสร้างโบสถ์เจดีย์เป็นต้น ตอบข้อ 1 ความมีระเบียบวินัยและการตรงต่อเวลา 2. นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดจึงมีคำกล่าวที่ว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธคนจึงมีความเมตตา 1. คนไทยทั้งประเทศเป็นคนเมตตา 2. คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา 3. คนไทยปฏิบัติตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา 4. คนไทยส่วนใหญ่ชอบทำบุญเพราะต้องการไปสวรรค์ ตอบข้อ 3 คนไทยปฏิบัติตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา 3. พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องกรรมไว้ว่าผู้ที่ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีคือความสุขส่วนผู้ที่ทำกรรม ชั่วย่อมได้รับผลชั่วคือความทุกข์จากข้อความพระพุทธเจ้าต้องการเน้นสอนให้ศาสนิกชนเข้าในหลักการใด 1. หลักเหตุผล 2. หลักการคำนวณ 3. หลักกฎหมาย 4. หลักวิทยาศาสตร์ ตอบข้อ 1 หลักเหตุผล 4. ใครใช้ประโยชน์จากการศึกษาเรื่องประวัติสาวกชาติกรและศาสนิกชนตัวอย่างได้อย่างเหมาะสม ที่สุด 1. เต่าเล่าเรื่องศาสนิกชนตัวอย่างให้น้องฟัง 2. หญิงตั้งใจอ่านชาติกรเพื่อให้รู้ข้อคิด หน้า2จาก7สังคมศึกษาปะ2 3 2 3. มดกำลังอ่านชาติกรจึงไม่ต้องช่วยแม่ทำงานบ้าน 4. แก้มนำข้อคิดที่ได้จากการศึกษาเรื่องประวัติสาวกมาประยุกต์ใช้ในชีวิต ตอบข้อ 4 แก้มนำข้อคิดที่ได้จากการศึกษาเรื่องประวัติสาวกมาประยุกต์ใช้ในชีวิต 5. สมชายหยิบหนังสือเล่มหนึ่งในห้องสมุดมาอ่านในหนังสือเล่มนี้มีการบันทึกเรื่องราวต่าง เกี่ยวกับพระเจ้ามนุษย์ความบาปการช่วยเหลือของพระเจ้าเพื่อให้มนุษย์รอดพ้นจากบาปแล้วได้ เข้าสู่ชีวิตนิรันดรและหลักธรรมอื่นๆหนังสือเล่มนี้เป็นพระคัมภีร์ของศาสนาใด 1. พระพุทธศาสนา 2. ศาสนาคริสต์ 3. ศาสนาอิสลาม 4. ศาสนาสิกข์ ตอบข้อ 2 ศาสนาคริสต์ อ่านบทกลอนต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อ 6 6. พระพุทธเจ้าตรัสว่าการอาศัยอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมถือเป็นมงคลชีวิตจากบทกลอนข้อใดไม่ใช่ ลักษณะของถิ่นที่เหมาะสม 1. ในเมืองหลวงที่มีคนอาศัยอยู่มาก 2. ที่ที่มีการคมนาคมสะดวก 3. ที่ที่หาอาหารการกินได้ง่าย 4. ที่ที่ไม่มีโจรผู้ร้าย ตอบข้อ 1 ในเมืองหลวงที่มีคนอาศัยอยู่มาก 7. เมื่อนักเรียนฟังครูสอนแล้วไม่เข้าใจนักเรียนควรทำอย่างไรจึงจะแสดงถึงการมีสติ 1. ปล่อยให้ผ่านพ้นไปโดยไม่ถามครู 2. มาถามเพื่อนๆที่หลัง 3. ถามครูทันทีในขณะที่ครูกำลังอธิบายอยู่ 4. คิดเตรียมคำถามเมื่อมีโอกาสให้ยกมือขออนุญาตถามอย่างสุภาพ ตอบข้อ 4 คิดเตรียมคำถามเมื่อมีโอกาสให้ยกมือจออนุญาตถามอย่างสุภาพ หน้า 3 จาก 7 สังคมศึกษาปะ 3 3 3 8. การกระทำของใครต่อไปนี้ถือว่ามีสติ 1. รัตนาวิ่งเล่นบริเวณบันไดหน้าห้องเรียน 2. นารีเข้าบ้านโดยไม่ปิดประตู 3. วีระข้ามถนนขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่ 4. ปรีชาสวมเสื้อชีพขณะโดยสารเรือทางไกล ตอบข้อ 4 ปรีชาสวมเสื้อชูชีพขณะโดยสารเรือทางไกล 9. ยุพาแต่งกายด้วยชุดสุภาพไปทำบุญที่วัดยุพามีเหตุผลสำคัญที่สุดอย่างไรในการแต่งกาย 1. เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อสถานที่ 2. เพื่อให้เป็นที่สะดุดตาแก่คนทั่วไป 3. เพื่อสะดวกต่อการไหว้พระ 4. เพื่อให้คนอื่นๆ ยกย่อง ตอบข้อ 1 เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อสถานที่ 10. ต้นอ้อไปทำบุญที่วัดกับยายยายบอกให้เธอนำอาหารไปถวายพระสงฆ์เธอควรปฏิบัติตามขั้นตอน ต่างๆ ยกเว้นข้อใด 1. นั่งท่าเทพธิดาแล้วยกอาหารด้วยมือทั้งสองข้าง 2. นำอาหารเข้าไปใกล้พระสงฆ์ผู้รับ 3. วางสำรับอาหารลงบนผ้าที่พระสงฆ์ทอดรับ 4. บอกชื่ออาหารที่ถวายแด่พระสงฆ์ ตอบข้อ 4 บอกชื่ออาหารที่ถวายแด่พระสงฆ์ 11. น้อยทำบุญขึ้นบ้านใหม่และนิมนต์พระสงฆ์มาฉันภัตตาหารที่บ้านเมื่อพระสงฆ์มาถึงบ้าน น้อย กล่าวต้อนรับพระสงฆ์ด้วยคำว่าขอเรียนเชิญขึ้นบนบ้านค่ะ น้อยพูดได้ถูกต้องหรือไม่เพราะเหตุใด 1. ถูกต้องเพราะเมื่อพระสงฆ์มาถึงบ้านต้องเชิญท่านขึ้นบนบ้าน 2. ถูกต้องเพราะพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพ 3. ไม่ถูกต้องเพราะใช้คำพูดไม่ถูกต้อง 4. ไม่ถูกต้องเพราะต้องอาราธนาศีลก่อน ตอบข้อ 3 ไม่ถูกต้องเพราะใช้คำพูดไม่ถูกต้อง หน้า 4 จาก 7 สังคมศึกษาปะ 4 3 4 12 ต้นเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาและได้กล่าวสมาทานศีลก่อนเริ่มพิธีจากข้อความนี้การสมาทานศีลจะเกิดประโยชน์มากที่สุดต้นควรปฏิบัติอย่างไร 1. ปฏิบัติตามศีลห้าให้ครบทุกข้อ 2. กล่าวสมาทานศีลให้เสียงดังที่สุด 3. ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขณะกล่าวสมาทานศีล 4. กล่าวรับว่าสาธุทันทีหลักสมาทานศีลเสร็จแล้ว ตอบข้อ 1 ปฏิบัติตามศีล 5 ให้ครบทุกข้อ 13 จุดประสงค์หลักของการแสดงตนเป็นพุทธมากะคือข้อใด 1. ปฏิบัติตามประเพณีนิยม 2. ให้ชาวพุทธคนอื่นยอมรับ 3. ให้พ่อแม่เกิดความภาคภูมิใจ 4. ให้มีจิตตั้งมั่นในพระพุทธศาสนา ตอบข้อ 4 ให้มีจิตตั้งมั่นในพระพุทธศาสนา 14. สมชายอายุครบ 20 ปีต้องการที่จะทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ตามหลักพระพุทธศาสนาเขาจึง อุปสมบท1 พรรษาจากข้อความนี้ข้อใดไม่ใช่ผลดีจากการบวช 1. ทำให้ผู้บวชได้ศึกษาหลักธรรม 2. ทำให้พ่อแม่ของผู้บวชมีชื่อเสียง 3. เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา 4. เป็นการฝึกความอดทนของผู้บวช ตอบข้อ 2 ทำให้พ่อแม่ของผู้บวชมีชื่อเสียง 15. นุชรู้ว่าเพื่อนของตนนับถือศาสนาที่ต่างจากตนแต่ก็เข้าใจและยอมรับในความเชื่อของเพื่อนจาก การกระทำของนุชจะส่งผลอย่างไร 1. ทำให้ศาสนาที่นุชนับถือเจริญรุ่งเรือง 2. ทำให้นุชถูกตำหนิจากคนรอบข้าง 3. ทำให้นุชถูกขวนให้นับถือศาสนาตามเพื่อน 4. ทำให้นุชและเพื่อนไม่ทะเลาะวิวาทกัน ตอบข้อ 4 ทำให้นุชและเพื่อนไม่ทะเลาะวิวาทกัน 16. โจเป็นเพื่อนสนิทของจุนอาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกันโจจะให้อภัยจุนทุกครั้งที่จุนทำผิดและยอมรับ ผิดนอกจากนี้โจยังเข้าโบสถ์เพื่อสวดมนต์ขอพรพระเจ้าและเข้าร่วมพิธีมิสซาแต่จุนใส่บาตร พระสงฆ์ในตอนเช้าทุกวันจากข้อความนี้ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง 1. โจนับถือศาสนาคริสต์ หน้า 5 จาก 7 สังคมศึกษาปะ 5 3 5 2. จุนนับถือพระพุทธศาสนา 3. ในชุมชนที่โจกับจุนอาศัยอยู่มีศาสนาที่คนนับถือมากกว่า 1 ศาสนา 4. ในชุมชนที่โจกับจุนอาศัยอยู่มีจำนวนผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์มากกว่าผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา ตอบข้อ 4 ในชุมชนที่โจกับจุนอาศัยอยู่มีจำนวนผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์มากกว่าผู้ที่นับถือ พระพุทธศาสนา 17. องุ่นไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัดและได้เห็นชาวบ้านกินอาหารที่ตนเองไม่เคยกินเช่นแกงเห็ด กบย่างซุปหน่อไม้ต้มอึ่งแกงไข่มดแดงเป็นต้น องุ่นพูดกับเพื่อนว่าทำไมคนบ้านเธอจึงต้องกิน ของแปลกๆอย่างนี้ด้วยถ้านักเรียนเป็นเพื่อนขององุ่นนักเรียนควรทำอย่างไรจึงจะเหมาะสม ที่สุด 1. อธิบายให้องุ่นเข้าใจในวัฒนธรรมการกินของท้องถิ่น 2. พูดกับองุ่นว่าถ้าเธอกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินและอย่ามาคบกับฉัน 3. บ่นกับองุ่นว่าฉันก็ไม่เข้าใจทำไมชาวบ้านเขาจึงกินกันอย่างนี้ 4. พูดกับองุ่นว่าเธอก็กินกินเข้าไปเถอะคนอื่นกินได้เราก็ต้องกินได้ ตอบข้อ 1 อธิบายให้องุ่นเข้าใจในวัฒนธรรมการกินของท้องถิ่น 18. ใช้ข้อมูลที่กำหนดให้ตอบคำถามข้อที่ 18 1. วันมาฆบูชา 2. วันวิสาขบูชา 3. วันอาสาฬหบูชา 4. วันเข้าพรรษา ตอบข้อ 4 วันเข้าพรรษา จากข้อมูลใช้ตอบคำถามข้อ 19 1. วันสงกรานต์ 2. วันวิสาขบูชา 3. วันรัฐธรรมนูญ 4. วันมาฆบูชา 5. วันแม่แห่งชาติ 19. ถ้าให้เรียงลำดับวันหยุดราชการที่กำหนดให้ตามปฏิทินเรียงได้ตามข้อใด 1 1 2 3 4 5 2 4 5 1 2 3 3 4 1 2 5 3 4 5 4 3 2 1 ตอบข้อ 3 4 1 2 5 3 หน้า 6 จาก 7 สังคมศึกษาปะ 6 3 6 20 ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของบุคคลที่ทำประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่น 1. อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น 2. จัดตั้งศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชน 3. ประพฤติตนช่วยเหลือสังคม 4. ทำความดีเพื่อหวังชื่อเสียง ตอบข้อ 4 ทำความดีเพื่อหวังชื่อเสียง 21 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ที่ได้จากการศึกษาประวัติบุคคลตัวอย่างในท้องถิ่น 1. ทำให้มีฐานะร่ำรวยยิ่งขึ้น 2. ทำให้เกิดจิตสำนึกรักบ้านเกิด 3. เห็นคุณค่าของการทำความดี 4. เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ตอบข้อ 1 ทำให้มีฐานะร่ำรวยยิ่งขึ้น 22 การกระทำของใครต่อไปนี้เป็นการปฏิบัติตนไม่เหมาะสมตามบทบาทและหน้าที่ของตนในการปราบปรามยาเสพติด 1. ครูสอนให้นักเรียนเห็นโทษของยาเสพติด 2. พระสงฆ์เทศสอนให้คนภายในชุมชนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด 3. ตำรวจนำกำลังเข้าจับกุมผู้ที่เสพและค้ายาเสพติด 4. นักเรียนแฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มผู้ผลิตยาเสพติดเพื่อคอยแจ้งข่าวแก่ตำรวจ ตอบข้อ 4 นักเรียนแฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มผู้ผลิตยาเสพติดเพื่อคอยแจ้งข่าวแก่ตำรวจ 23 ใครมีส่วนร่วมในกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย 1. หญิงชวนแก้มไปเที่ยวที่วัด 2. ตู่ซื้อขนมมาแจกเพื่อนๆ เสมอ 3. เต๋าวางแผนว่าจะซื้อรองเท้าร้านไหน 4. ฝ้ายเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าของชุมชน ตอบข้อ 4 ฝ้ายเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าของชุมชน 24 ถ้านักเรียนจะเลือกประธานนักเรียนควรเลือกบุคคลที่มีคุณสมบัติตามข้อใด 1. เรียนเก่ง 2. อ่อนน้อมถ่อมตน 3. มีฐานะดี 4. มีความคิดสร้างสรรค์ 5. มีน้ำใจ 6. เป็นเพื่อนที่รู้จักดี 7. หน้าตาดี 8. มีมนุษยสัมพันธ์ดี 1 1 2 3 4 2 2 4 5 8 3 1 2 7 8 4 4 5 7 8 ตอบข้อ 2 2 4 5 8 หน้า 7 จาก 7 สังคมศึกษาปะ 7 3 7 25 ถ้านักเรียนต้องการเลือกหน่วยหน้าห้องที่ตรงกับความต้องการของนักเรียนมากที่สุดควรใช้วิธีการเลือก แบบใด 1. แต่งตั้งจากครู 2. ออกเสียงโดยตรง 3. เลือกตัวแทนออกเสียง 4. เลือกจากคนที่เรียนเก่งที่สุด ตอบข้อ 2 ออกเสียงโดยตรง แบบทดสอบสังคมศึกษาป.3 ชุดที่ 2 PDF